คราวนี้สกอตเอาใจลูกรักของคุณแม่ด้วยการคิดค้นซุปไก่สกัดสกอตคิดกลิ่นโตเกียวบานาน่าทั้งดื่มง่าย อร่อยและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายอีกด้วย นอกจากนี้ในงานยังมีคุณแม่คนเก่งและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน มาแนะนำเทคนิคการเลี้ยงและดูแลสุขภาพของเด็กๆอีกด้วยค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมสร้างเสริมเติมภูมิคุ้มกันกับสกอตคิดกลิ่นโตเกียวบานาน่านะคะ ซึ่งภายในงานเนี่ยก็จะมีคุณหมอมาแนะนำเคล็ดลับการดูแลเด็กๆ ยังไงให้แข็งแรงแล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ยังมีนักโภชนาการด้านอาหารมาแนะนำเทคนิคของการทำอาหารของคุณแม่ที่จะทำให้ลูกๆเนี่ยเสริมภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย ก็มีคุณเจี๊ยบโสภินภานะคะ แล้วก็น้องเบนเน่มาแนะนำเคล็ดลับในการเลี้ยงดูน้องๆด้วยนะคะสำหรับสกอตคิดกลิ่นโตเกียวบานาน่านะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากสกอตซึ่งตัวนี้นะคะก็รวม 2 คุณประโยชน์นะคะจากซุปไก่สกัดแล้วก็เบต้ากลูแคนนะคะซึ่งช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายค่ะ
สวัสดีค่ะเจี๊ยบโสภิตภาชุมพานิชและนี่ใครคะน้องอะไรคะ
เบเน่ครับ
ก็จะดูแลเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนี่นะเพราะว่ามีพวกแบบมลพิษภาวะเป็นพิษอะไรเยอะแยะมากมายเด็กสมัยนี้นะคะก็เลยจะเป็นโรคภูมิคุ้มกันหรือว่าภูมิแพ้เยอะมากนะคะอย่างเบเน่เนี่ยเจี๊ยบก็ต้องแบบดูแลให้ดีออกไปไหนไปข้างนอกก็ต้องล้างมือเยอะๆนะคะที่เจี๊ยบกับเบเน่เลือกสกอตคิดนะคะรสเขาอร่อยมากอย่างโตเกียวบานาน่าเนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งนะคะที่ทำให้ภูมิคุ้มกันเด็กเนี่ยดีค่ะบางทีเด็กที่แบบ 5-6 ขวบอย่างเงี้ยนะคะยังมีภูมิคุ้มกันที่ไม่ดีมากนักตัวนี้นะคะก็จะไปกระตุ้นให้เด็กเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
คือตัวเบต้ากลูแคนนะคะก็จะเป็นน้ำตาลโมเลกุลหนึ่งนะคะที่อยู่ในเชื้อแบคทีเรียแล้วก็เชื้อรานะคะ ดังนั้นถ้าเกิดร่างกายเนี่ยรับรู้ว่ามีเบต้ากลูแคนเข้ามาเนี่ยก็เหมือนจะตอบสนองคล้ายๆว่ามีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา ก็เลยเป็นการกระตุ้นภูมิต้านทานได้ค่ะ
สกอตคิดอร่อยง่ายๆ ได้ประโยชน์